ก็สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน ทั้งแฟนเพจ Channel ขาจรที่หลงเข้ามานะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะประกาศกิจกรรมนะครับ อั่งเปาประจำปีกระต่ายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ มาแล้วครับผม ตั้งแต่ออเดอร์เนี่ยทุกๆ หนึ่งพัน เป็นต้นไปนะครับ เราจะแจก หนึ่งอั่งเปานะครับ ใส่ไปพร้อมในกล่องนะครับ ใช้เป็นส่วนลดในเว็บหลักเว็บไซต์หลักของเราก็คือ TabpanonC collectible dot com นะครับสำหรับลูกค้าที่มี ที่อยู่จัดส่งเป็นประเทศไทยเท่านั้นนะครับ เพราะว่าร้านของเราเนี่ยก็จะมี ลูกค้าต่างชาติที่มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยชอบแวะมาซื้อเป็นประจำนะครับ อินเดียอเมริกาพวกนี้นะครับก็ชอบโผล่มานะครับ แต่เราขอ address ที่อยู่ไทยอย่างเดียวที่เราจะส่งให้ได้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวร้านจะเจ๊งหนักไปกว่านี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นกันว่าคูปองเนี่ย คูปองส่วนลดระดับสูงก็จะเป็นการ์ดสีแดงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมี หนึ่ง ใบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง ใบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม ใบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ใบ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้า ใบนะครับ ส่วนส่วนลดสีขาวจะมีอย่างละ สิบ ใบ ยกเว้น สิบเปอร์เซ็นต์ จะมี ยี่สิบ ใบ แล้วก็ ยี่สิบ บาทจะมี ยี่สิบห้า ใบนะครับ ทุกอันเนี่ยจะถูกแรนดอมนะครับ ผมจะสลับสลับแล้วผมก็จะจำไม่ได้ เพราะผมขี้ลืมนะครับ ทุกออเดอร์ หนึ่งพัน เนี่ยจะให้ไปหนึ่งใบ หนึ่งใบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าที่ได้คูปองไปสามารถเอาโค้ดเนี่ยไปขายต่อก็ได้นะครับ หรือจะเก็บไว้ก็ได้นะครับ อย่างปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาบางคนก็ได้ไปหลายซอง เพราะซื้อซื้อ หนึ่งพัน มันได้หวยก็ซื้ออีกซื้ออีกซื้ออีกก็เลยมีหลายคูปอง และดันโยน คูปองที่ยังไม่ได้ใช้ไปทิ้งไปนะครับ แล้วก็เอาแล้วดันเก็บไอ้คูปองที่ใช้ไปแล้วนะก็ inbox มาแบบงงไปหมดนะครับ อันนี้เนี่ย ให้ให้ช่วย ตรวจดีๆนะเวลาจะกรอกกรอกเสร็จปุ๊บใช้เสร็จปุ๊บคุณก็ขีดค่าที่ตัวการ์ดทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายนะต้องระวังนิดนึง แล้วก็จะมีบางเคสนะครับ บางคนก็ โพสต์คูปองส่วนที่เป็นโค้ดนะโชว์โชว์เพื่อนโชว์ปุ๊บ แต่พอจะมาใช้จริงหายครับผมอันนี้ผมก็ไม่รับผิดชอบนะ <laughs> มีคนเอาโค้ดไปใช้เองอย่างเงี้ย ก็คือไม่ต้องอวด ให้อวดแค่รูปที่มันเป็นตัวการ์ตูนตัวเปอร์เซ็นต์ก็พอนะ แต่ไม่ต้องอวดโค้ดข้างหลังนะ เก็บไว้เป็น ความลับของแต่ละคนนะครับ โค้ดนี้สามารถใช้ได้จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ สองพันยี่สิบสาม นี่เลยนะครับ ต่างจากของปีเสือที่ผมจำกัดไว้ที่ครึ่งปีแรกนะครับ ปีนี้เนี่ยค่อยๆสะสมใจเย็นๆนะ เผื่อจะได้ คูปองระดับสูงเนี่ย อย่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ เก็บตังค์รวดเดียวแล้วก็จะซื้อทีเดียวสักแสนหนึ่งล้านหนึ่งอะไรก็เอาให้คุ้มไปเลยนะครับ แต่ว่าผมก็มีสินค้าแค่อยู่ในสต็อกเว็บหลักนะก็ซื้อกันได้แค่นั้นนะครับ <laughs> เออ ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ครับ ขอให้ลูกค้าทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ โชคดีนะครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ